สวัสดีค่ะหนึ่งในคุณพ่อลูกสองที่งานชุกมากๆที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิงก็คือพี่ป๋องกพลนะคะเพราะมีทั้งงานบันเทิงแล้วก็งานกีฬาไม่ขาดมือค่ะทำงานหนักมากจนเพื่อนๆแซวว่าเพราะว่าลูกยังเล็กหรือเปล่านะคะคำตอบจะเป็นยังไงต้องไปฟังจากปากของพ่อป๋องกันพร้อมกับเผยเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงลูกนะคะที่มองว่าความพร้อมทางการเงินไม่สำคัญเท่ากับการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจค่ะ
มีเรื่องทำงานหนักค่าแพมเพิร์สด้วยเหรอคะ
ก็มีเพราะลูกยังเล็กอยู่
<laughs> หมดไม่กี่ขวบนะพี่หมอ
คนโต9ครับคนเล็ก6ครับ
เอาจริงก็เด็กนะ
เด็กทั้งคู่เลยฮะ
อีกยาวไกลกว่าจะเรียนจบ
อีกยาวไกลพี่นั่งคำนวณนั่งนึก
แต่คำนวณเงิน
เล่นๆนะว่า กู70ลูกยังไม่20เลย ป่านนี้กูจะไปคุยล่ามะขามแล้ว
เหรอว่าเป็นห่วงไหมพี่หมองแบบ
ไม่ห่วงแล้วก็
ยังไงอะ
ทุกคนจะต้องดูแลตัวเองครับทุกคนสวัสดีพร้อมกันครับ
ลูกๆต้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเองในวันที่พ่อไม่อยู่นี่เป็นวิธีคิดของพิธีกรรายการผีและฟุตบอลชื่อดังพี่ป๋องกพลค่ะที่เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วจึงไม่กังวลแม้ตัวเองอยู่ในช่วงวัยห่างกับลูกเยอะเพราะว่าพี่ป๋องมีลูกคนแรกก็คือน้องเป็ดน้ำตอนที่อายุเลข4ปลายๆนะคะแล้วก็ผ่านไปอีก3ปีค่ะคนเล็กน้องปลาวาฬก็ตามมาคำนวณเล่นๆลูกยังไม่ทันเรียนจบคุณพ่อก็อายุ70เข้าไปแล้วค่ะ พี่ป๋องมองเป็นเรื่องธรรมดาว่าใครมาก่อนไปก่อนจึงวางแผนเพื่อลูกทั้งสองเอาไว้ล่วงหน้าเช่นค่าใช้จ่ายสำหรับการศึกษาแต่โตขึ้นจะเป็นลูกไม้ใต้ต้นหรือเปล่าไม่สำคัญเท่าลูกๆแข็งแรงทางใจค่ะ
ก็เตรียมพร้อมไว้ประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบโอ้มีตัวเหลือเฟือนะครับนะครับว่าก็เตรียมพร้อมเรื่องของการเรียนการศึกษาแต่หลังจากเขาจบแล้วเนี่ยเขาก็ต้องต่อสู้ด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ อ๋อ อ๋อพี่ป๋องเหมือนสอนลูกให้แข็งแกร่งเนาะแบบ
ครับผม ครับ เขาต้องผ่านไปให้ได้ยิ่งในโลกปัจจุบันโลกอนาคตเราไม่รู้ว่ามันต้องเจออะไรบ้างเนอะฉะนั้นเราเรื่องจิตใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราพยายามใส่ skill เรื่องของจิตใจเรื่องของความสามารถรอบด้านให้กับเขาเผื่อเขา
ค่ะพี่ป๋อง อ๋อ
เป็นอาวุธเอาไว้
อืมดีดีดีค่ะดีค่ะ
ต่อสู้ต่อไปในภายภาคหน้า
งานยุ่งทั้งแสดงหนังทำคอนเทนต์ผีไปจนถึงคอนเทนต์บอลค่ะที่หลายคนเจอหน้าพี่ป๋องเกาะติดขอบสนามไม่แปลกที่โดนแซวว่าทำงานหนักเพราะมีลูกเล็กลูกอะเล็กจริงๆค่ะแต่เจ้าพ่อเรื่องผีขอโต้ข่าวว่าสนุกกับการทำงานเพราะว่าเป็นงานที่รักต่างหากการหาเงินค่าแพมเพิร์สเป็นเรื่องรองค่ะ
มันสองคนคือสาย